ทำไมมันต้นเล็กอย่างนี้จะรอดไหมล่ะพี่
สวัสดีครับ ครับวันนี้บ้านแทนคุณแผ่นดินจะมาแนะนำทุกท่าน ได้ปลูกกล้วยคาเวนดิชให้รอดทุกต้นเลยครับ แล้วก็งามภายใน6เดือน
โอ้ โอ้โห
ออกเครือภายใน6เดือนเลยครับ
ครับผม
นี่คือผลผลิต นะครับของกล้วยคาเวนดิชนี่30ลูกครับหวีหนึ่ง
โอ้โห
สุดยอดไหมครับ
โอ้โห
30 ลูกเลยแต่ละหวีนี่โอ้โห30กว่า20กว่าสบายเลยครับสีเหลืองสวยนี่ครับ นี่ เขาสุกได้2สีนะครับเราอยากให้สุกเป็นสีเขียวเราก็บ่มด้วยความเย็น
อืม ครับ
ถ้าเราอยากให้สุกเป็นสีเหลืองเราก็บ่มด้วยธรรมชาติ
โอ้โห
สุดยอดไหมครับคาเวนดิชเราแล้วก็รสชาติหวานครับไม่มีเปรี้ยวเลย
ครับ ครับ กล้วยนี้เขานำส่งนอกด้วยใช่ไหมพี่
โอ้เป็นที่นิยมของชาวจีนด้วยครับ
โอ้โห
ส่งต่างประเทศเลยนะครับ
อินโดนีเซียไนจีเรีย
ต่างประเทศชอบมากครับให้พลังงานสูงนะครับแล้วก็ไม่มีรสเปรี้ยวมีรสหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านลงแปลง ไปปลูกคาเวนดิชให้รอดทุกต้น แล้วก็สวยงามแล้วก็ งามภายใน6เดือนวันนี้จะพาปลูกด้วยเนื้อเยื่อ
เนื้อเยื่อโอ้โหครับ
ครับเนื้อเยื่อบ้านแทนคุณแผ่นดิน
ทำไมมันต้นเล็กอย่างนี้จะรอดไหมล่ะพี่
ปลูกด้วยหน่อมาแล้ว
แล้วพี่จะรอดไหมต้นเล็กกันอย่างนี้
นี่ถือว่าเป็นเนื้อเยื่อที่สมบูรณ์มากๆครับถ้าเรียกเกรดก็คือนี่คือเนื้อเยื่อเกรด
โอ้โหนี่นะ
A
เกรดเอโอ้โหโอ้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นี่ผู้ชมดูนะครับ
นี่คือเนื้อเยื่อเกรด A เลยนะครับรากหอมสวยออกใบ
โอ้รากสวยมากนะครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับ6เดือน
ครับ
ตกเครือ
หลังจากที่เราปลูกแล้วใช่ไหม6 เดือนได้เครือใช่ไหม
6เดือนเลยครับตกเครือเดือนที่8ก็ตัดเครือเลย
โอ
นะครั้บ
ออกมาอย่างนั้นเลย
ออกมาอย่างนั้นเลยวันนี้เราจะลงแปลงไปดูการปลูกด้วยเนื้อเยื่อ
โอ้โห
ของกล้วยหอมคาเวนดิช
ข้าวไปดิดรอดทุกต้น
ของบ้านแทนคุณแผ่นดิน
รอดทุกต้น
รอดทุกต้นงามทุกต้นแล้วก็6เดือนเท่านั้น
ครับตาม ครับตามไปดูผู้ชม
ครับ
ไปเลยครับ
ครับแปลงนี้ก็นี่ครับวิธีการทำแปลงเราจะไถยกร่องนะครับ
ครับแบบไหนพี่แบบไหน
เราจะไถยกร่อง
ครับ
นี่คือความสูงนะครับ
สูง
ไม่ต่ำกว่า60เซนนะครับ
อย่างเงี้ย
60เซนนะครับจากสันร่องลงไปที่ ร่องนะครับ
ครับ60 เซน
ไม่ต่ำกว่า60เซนนะครับ
เดินให้ผู้ชมดูซิเดินให้ผู้ชมดู
นี่ครับ
อ๋อนะครับ
60เซนเลย
ครับระยะห่างของร่องเท่าไหร่ระยะห่างทีเนี้ย
สัก 2.50 เมตรนะครับ
2.50 เมตรไหนดูซิ
ไม่เกิน3เมตร
ไหนดูซิดูซิ
นี่ครับ
เดินไปโอ้โห
นี่ครับ 60 เซนขึ้นไปนะครับได้ถึง80ก็ได้นะครับ
โอ้นะครับทำไมต้องขุดร่องลึกอย่างนี้อ่ะเพราะอะไร
อีสานที่ราบสูงนะครับดินแดนของความแห้งแล้ง
ครับ
ครับถ้าไม่ทำแบบนี้ ประสบความล้มเหลวในการทำเกษตรแน่นอนครับ
โอ้
ครับนี่คือพื้นที่ภาคอีสานพื้นที่ภาคเหนือ
ครับ
พื้นที่ที่ มีแต่ความแห้งแล้ง
ครับ
ต้องใช้สูตรบ้านแทนคุณแผ่นดินนะครับ
โอ้สูตรนี้เลย
ครับผม
เนื้อเยื่อก็สูตรนี้
สูตรนี้เลยครับ
ครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับเนื้อเยื่ออ่ะ ต้นเล็กๆนี่จะรอดไหมคุณพี่เนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย
เป็นเนื้อเยื่อเกรดเอเลยครับ
เกรดเอครับ
จากบ้านแทนคุณแผ่นดิน
โอ้ครับ
ความสูง40 เซนแล้วครับ
โอ้สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่อ่ะดูสิ
40 เซนแล้วเป็นเนื้อเยื่อที่
ยกให้ผู้ชมดูก่อน
ครับ
อ่ะ
ปลูกแล้วจะงามแล้วก็จะติดเครือภายใน6 เดือน
6 เดือนได้ผลผลิตเลย
เขียวภายใน6 เดือนครับ
ส่งนอกเลย
บ้านแทนคุณแผ่นดินรับประกัน6 เดือน ใครไม่เชื่อบ้านแทนคุณแผ่นดินอาสาเลยครับ
<laughs> ปลูกให้
ใช่เลยครับ
รับปลูกให้เนาะ
ใช่เลยครับ
<laughs> เอาแล้วทีนี้ลุกไอหลุมลึกเท่าไหร่คุณพี่
คราวนี้เราขุดในร่องเลยครับอย่างที่ขุดไปแล้ว
ขุดในร่องเลย
ขุดในร่องเลยครับที่ต่ำลงมาเป็นท้องร่อง
ครับ ลึ กเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่อ่ะบอก
ลึกลงไป 20 เซนเลยครับ
ยืนอ๋อลึกประมาณนี้
20 เซนเลยครับ
ครับ
บวกสันร่องก็จะได้แล้วครับ80 เซน ครับ
อ๋อ
นี่
ครับ
20 เซนนะครับเพื่อที่จะลองด้วยดิน4ส่วนผสม
ครับ ครับ
ของบ้านแทนคุณเพื่อที่จะลองพื้นนะครับ
ครับ
แค่นี้เองครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกให้ดูกัน
ครับนี่ครับผู้ชมดูนะครับปลูกเนื้อเยื่อนะครับ
ครับผม
มา
ลองพื้นลงไปเลยครับ
ลุยต่อ ลองเท่าไหร่ลองเท่าไหร่
เจ้าหน้าที่ของเราลองพื้นด้วยดิน4ส่วนผสมประสิทธิภาพสูง
ดินสี่ส่วนผสม สูงแค่ไหน
ของบ้านแทนคุณแผ่นดิน ครับ10 กิโลเลยครับ
ใส่หลุมเท่าไหร่พี่หลุมเท่าไหร่
10 กิโล
อ๋อหลุมละ10 กิโลเทบึ้มเลยพี่
เจ้าหน้าที่ครับกระสอบที่เราเอามานี่ได้4หลุมเลยครับ
โอ้ไหนดูซิได้4 หลุม
ครับ
โอ้
ได้4หลุมมาสาธิตให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ โอเคครับนี่นะครับ10 กิโล
ดินตัวนี้จะมีความเค็มไหมหรือไม่มีหรือ
ดินตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นกลางเรียบร้อยนะครับมีคุณสมบัติที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีโดยไม่ต้องผสมดินเลย
ครับ
นะครับเป็นคุณสมบัติที่พิเศษของดินปลูกบ้านแทนคุณแผ่นดิน
มีอะไรบ้างในดินนี่มีอะไรบ้าง
เค้กอ้อยเปลือกมันสำปะหลัง
ครับ
คายข้าว นะครับแล้วก็แกบดำ
อ๋อ4 อย่าง
ใช่ครับ
ครับ แล้วก็อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยครับ
อ๋อ
ไม่ต้องไม่
ถ้าไม่มีตัวนี้เอาไหนมาใส่ได้ไหม
อย่างอื่นแล้วครับ
อ่า
วัสดุธรรมชาติของภูมิปัญญาเกษตรอินทรีย์ใครมีความสามารถในการหาวัตถุดิบที่มี ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมได้ครบก็ตามสะดวกเลยครับแล้วแต่ถิ่นฐาน
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ได้เนาะ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักก็ผสมเข้าไปพืชสด
ได้หมดเนาะ
ครับ ได้หมดเลยครับ
โอเค
แต่ถ้าเป็นดินของบ้านแทนคุณแผ่นดินนี่ก็คือสมบูรณ์ด้วยวัตถุดิบที่เรา
อ่ะ
ผลิตขึ้นนะครับ 4ตัว
สี่ส่วนผสมครับดำแบบนี้เลยนะครับนี่
ครับผม ครับ ไม่ต้องผสมดินอีกเลยครับตัวนี้เราจะปลูก คาเวนดิชลงไปเลย
วิธีการทำไงบ้างอ่ะ
น้ำครับน้ำ
เอาน้ำมาใส่นะผู้ชมนะ
ใช่ครับใช่
อันนี้เราจะปลูกหลุมละกี่ต้นคุณพี่
หลุมละต้นเดียวครับต้นเดียวเพราะว่าต้นทุนสูง
โอ้ละอ้าว <laughs> หลุมละต้นเนาะ
<laughs> ต้นเดียวแต่เขาจะแตกหน่อได้เยอะมาก ใส่น้ำลงไปเลยครับ โอเคนั่นแหละครับ
ทำยังไงบ้างเดี๋ยว ยังไงวางลงไปเลย
ใส่เลยครับ
โอ้วางลงไปเลยแล้วก็เอาอะไรถม
ในน้ำเลยครับ
โอ้จุ่มลงไปเลย
ใช่ครับใช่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  เขาอยู่ นะครับดินข้างๆก็ใส่ให้เขา ตั้งได้ตรงๆ
ต้องเอาไอ้ไหนมาค้ำไหมเอาไม้มาค้ำไหม
ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องเลย
อ๋อครับ
ไม่ต้องทำอะไรมากครับบ้านแทนคุณแผ่นดินปลูกวันละ4 ไร่เลยนะครับ
ปลูกวันละ4 ไร่
วันละ4 ไร่เลย
อันนี้ก็กันหน้าดินแห้ง
ไหนตัวไหนพี่ โอ้ตัวฟางนะครับ
เรียบร้อยครับเจ้าหน้าที่ใส่ฟางเลยครับ
โอ้มีฟางด้วยนะผู้ชม
นี่ครับ
โอ้อันนี้ก็สำคัญอยู่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
สำคัญทุกขั้นตอนนะครับสำคัญทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอน
อ๋อคือกล้วยคาเวนดิชที่ปลูกด้วยเนื้อเยื่อแต่ต้องมีฟางมาอย่างนี้
ใช่แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่ใช่เขาจะเก็บความชื้นและความอุดมสมบูรณ์แล้วก็
อ๋อ
รากของคาเวนดิชจะไม่แห้งเลยในช่วง1
ครับ
เดือน นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะพุ่งทะยานเจริญเติบโตได้เร็วแล้วก็แทงเครือภายใน6 เดือน
โอ้นะครับง่ายๆเนาะ
นี่คือมหัศจรรย์ของการปลูกกล้วยคาเวนดิชนะครับ
ครับ โอ
สูตรข้องบ้านแทนคุณ6 เดือนออกเครือทุกต้น
6 เดือนออกเกิดทุกต้น
มาครับต้นที่2เดี๋ยวจะปลูกให้
เนื้อเยื่อมันนี่ถ้ามีคนสนใจสั่งได้ไหมคุณพี่
บ้านแทนคุณแผ่นดินครับ
มี
สนใจ
อยู่ใช่ไหม
ครับผม
โอ้รับปลูกด้วยไหมรับปลูกด้วยไหม
ยินดี ครับรับปลูกให้ทั่วราชอาณาจักรเลยนะครับ
โอ้อันนี้มาปลูกให้ใครนี่ครับ
เราต้องอันนี้มาปลูกให้ เศรษฐีของเมืองละเอียดนะครับ เจ้าของร้านสามล้อเครื่องมารวย
<laughs> มารวย
ครับเขา
โอ้
ค้าขายนะครับขายเครื่องจักรขายสามล้อเครื่อง
ครับแต่เขาก็
แต่เขาก็มีความชอบในการทำเกษตร
โอ้
ก็เลยติดต่อให้บ้านแทนคุณมา
ครับ
ปลูกกล้วยคาเวนดิชให้2 งานครับ
สาธิตให้ผู้ชมดูด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ครับ ก็ของมารวยร้อยเอ็ดครับ
ไอ้ถามเรื่องต้นพันธุ์ก่อนว่าราคาต้นพันธุ์นี่ทุนมันเยอะไหมแพงไหม
ก็หลังไมค์ครับไม่แพงครับปลูกได้ครับไม่มีปัญหา
โอ้ครับไม่แพงขายทุกคน
ไม่แพงไม่แพงครับไม่แพง ครับเลี้ยงบ้านแทนคุณได้แล้วก็พวกเราก็คุ้มค่ากับการปลูกคาเวนดิชครับ
โทรสอบถามได้เนาะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะผู้ชมนะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมจะลงไว้ให้นะครับ
ครับ
เนื้อเยื่อก็มีเนาะ
เจ้าหน้าที่ใส่
โอ้
ครับเนื้อเยื่อเกรด A เลยนะครับ
โอ
เนื้อเยื่อเกรด A เลย
้ ปลูกง่ายมากนะครับ
ครับเจ้าหน้าที่เราขยันมากเลยนะครับ
วันหนึ่งปลูกได้กี่ต้นคุณพี่
เตรียมดิน
ครับ
ครับเตรียมแปลงเรียบร้อยนะครับเราแค่เดินทางไปเพื่อที่จะขุดแล้วก็รองพื้นแล้วก็ปลูก
ครับ
ก็ไม่ต่ำกว่า4
ครับ
ไร่นะครับเรียบร้อย
4 ไร่ต่อวัน
ได้เลยครับ
<laughs> โอ้โห ปลูกสูตรนี้รอดทุกต้น
รอดทุกต้นแล้วก็ตกเครือภายใน6
โอ้
เดือนทุกต้น
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกแปลงหนึ่งนะผู้ชมนะที่ปลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้เพิ่งมาสาธิตให้ดูนะครับ
ใส่ฟางเลยครับ
เราต้องรดน้ำทุกวันไหม
ใน1 เดือนแรกเราควรจะให้น้ำทุกวันนะครับ
ให้น้ำทุกวัน
ใช่ครับ
ครับเราเปิดน้ำในร่องนี้เลยใช่ไหมหรือว่า
ก็ ใหม่ๆเราก็ไม่ควรเปิดไม่จำเป็นเพราะว่าเขายังไม่ต้องการน้ำเยอะ
อ๋อพอต้น
ครับ เราใส่เฉพาะต้นก็ได้
โอ้ครับ
ครับเดือนที่3ที่4เราก็เปิดใส่ร่องเลย
ครับผม
นะครับ ก็มาต้นสุดท้าย เดี๋ยวจะดู วิธีการปลูกเราก็จะ สลับฟันปลานะครับ สมมุติว่าแถวนี้ ครับเราปลูกตรงนี้ แถวต่อไปเราก็จะสลับฟันปลาอยู่ตรงกลางนะครับ
โอ้ให้สลับคนละร่อง
ให้สลับคนละร่อง
คนละร่องคนละจุดใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องตรงกันนะครับเพราะว่ากล้วยของเราต้นใหญ่แล้วก็ใบก็จะชนกัน
ครับ อืม
นี่ครับใส่น้ำเข้าไปครับ แล้วก็ปล่อยรากเขาลงไปเลยครับ
อืม เอาปล่อยลงไปเลย
ใช่เขาจะได้ความชุ่มชื้น พุ่งทะยาน
รดน้ำทุกวัน
ต่อเนื่องเลยครับไม่ต้องรอแล้วก็ ครับไม่ต้อง ให้ธรรมชาติเลี้ยงเราต้องเลี้ยงเขา
อืม
เราต้องดูแลเขาเหมือนเด็กอ่อน ถ้าเราต้องการ ให้สวยงามแล้วก็ประสบผลสำเร็จเร็ว
แล้วก็เอาฟางมาลงอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับใช่
ทุกต้นด้วย
ก็ สวยงามปลูกเสร็จงามเลย
โอ้ เอาดินถมต้นอย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่ได้ไม่ตายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ไม่ตาย
ครับ
โอ
ยิ่งลึก้ ก็ยิ่งจะสวยแล้วก็เป็น้กล้วยที่อยู่ได้นาน
โอ ครับครับ
ครับอยู่7 ปีไม่ต้องย้ายบ่อย
ครับ
ครับแล้วก็มี
เหตุที่เราทำร่องลึกเพราะว่าอะไร
เพราะว่าพื้นที่สารแห้งแล้งการเก็บน้ำระบบการดูดซึมหรือว่าการคายน้ำของพื้นดินในภาคอีสานเนี่ยจะคายน้ำได้เร็วมาก ถ้าน้ำอยู่ในร่องก็จะเวลาหน้าแล้งน้ำก็จะอยู่ได้นาน
โอ้สูตรนี้นะผู้ชมนะดูหน่อยครับสันร่องสูงครับ
ครับเพราะว่ากล้ว
ครับครับ
ยสามารถที่จะทนน้ำท่วม น้ำท่วมที่ไม่ท่วมยอดเขานะครับ
ครับ
เวลาเขาโตขึ้นหน้าฝน
ครับ
น้ำจะท่วมเขาเนี่ยเขาทนได้1 เดือน
ครับ
1 เดือนเป็นช่วงที่เขาเจริญเติบโตได้ดีด้วยซ้ำถ้าน้ำท่วม
อืม ครับ
นะครับเพราะงั้นอีสานไม่เคยมีน้ำท่วม1 เดือน
โอ้
นะครับอย่างมากก็3 วัน 5 วัน
<laughs> เท่านั้นเองเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะงั้นสูตร
<laughs> ไม่ค่อยท่วมด้วย
บ้านแทนคุณต้องปลูกในร่องเท่านั้นครับ
ครับครับครับดูนะครับ นะครับแล้วทีนี้ร่องต่อไปทำยังไงสลับฟันปลาใช่ไหม
สลับพันปลาเดี๋ยวจะทำให้ดู
อ่า อ่า
นี่ครับดูเลย
อธิบายหน่อยอธิบายหน่อยอ่ะ ยืนตรงนี้แหละอ่ะ
ครับ ร่องนี้ต้นนี้อยู่ตรงนี้นะครับห่างกัน2.50
ครับครับ
เมตรนะครับ
อ่า
ร่องถัดไปเราจะอยู่ตรงกลางนี้นะครับ
อ๋ออยู่ตรงกลางนั้น
ตรงกลางนี้นะครับ
ครับ อืม
นี่ครับร่องถัดไปก็จะอยู่ตรงนี้
ก็คือให้มันอยู่กลางของสองต้นนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นะครับเดี๋ยว
ก็สลับไปทุกร่อง
นี่ครับนี่ครับดูมุมกล้องนะครับนี่
สลับไปทุกร่อง
อ๋อให้หยุดอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับนี่คือระยะ2.50
อ๋อ
เมตร
ครับ
ที่เราปลูกเอาผลผลิตของกล้วยนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราต้องการปลูก ให้เป็นสวนเกษตรผสมผสาน
ครับ
ใส่ต้นอื่นได้ใส่มะพร้าวใส่อะไรได้หมด เราสามารถขยับกล้วยเป็น4 เมตรได้เลยครับ
อ๋อเป็น4 เมตรได้อันนี้เราปลูกห่างเท่าไหร่นะ 2 เมตร 50
2.50 เมตร เพราะว่าเราต้องการผลผลิตกล้วย
ครับ
นะครับต้องการปริมาณต้นกล้วยเยอะ
ครับผม
นะครับแต่ถ้าใครต้องการใส่อย่างอื่นด้วย เราสามารถขยายกล้วยออกไปได้4 เมตรเลยครับ
4 เมตรครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการปลูกกล้วย
ติดตามรับชม ครับ
หอมคาเวนดิชด้วยเนื้อเยื่อ
ครับ ครับ
สูตรของบ้านแทนคุณแผ่นดินรอดทุกต้นครับ6 เดือนออกเครือฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับขอบคุณมากพี่
ใครสนใจติดต่อบ้านแทนคุณแผ่นดินวันนี้ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เทคนิคดีๆนะครับครับสวัสดีครับผู้ชมครับ โอ้นะครับ
ใครได้กินแล้วติดใจ
อันนี้รสชาติเป็นยังไงบ้างอ่ะอธิ
กินแล้วหวาน อยู่ในรูคอเลยไม่ต้องจะไม่เปรี้ยวนะครับ
โอ้โอ้ อ๋อจะไม่เปรี้ยวใช่ไหม
จะไม่เปรี้ยว
ครับ
นะครับกินแล้วหอม
โอ
ถ้าเราแปรรู้ปเป็นกล้วยฉาบสุดยอด
โอ
เรื่องความอร่อยของเนื้อกล้วย
้ครับ มันจะกรอบมันจะอะไรใช่ไหม
ใช่กรอบหอมเลยล่ะ